นิทานพยัญชนะไทย ชอช้าง ช้างชายเชื่องช้า วันหนึ่ง ช้างชายรู้สึกไม่สดชื่น เดินเชื่องช้า ไปตามลำพัง ช้างชายไปนั่งที่ชายคลอง มองดูช้างใหญ่เล่นน้ำ ช้างใหญ่ชวนช้างชายลงแช่น้ำด้วยกัน ช้างชายจึงลงแช่น้ำกับช้างใหญ่ เมื่อแช่น้ำเสร็จ ช้างชายก็ขึ้นจากน้ำ ตอนนี้ช้างชายรู้สึกสดชื่น จึงไม่เดินเชื่องช้า ช้างชายเห็นช้างสาวถือดอกชวนชมเดินผ่านมา ช้างสาวมอบดอกชวนชมให้ช้างชาย ช้างชายดมดอกชวนชม ทำให้สดชื่นยิ่งกว่าแช่น้ำอีก